กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมอยากจะทำคลิปพิเศษนะคะให้กับทุกคนนะคะ เป็น Random นะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับทุกคนที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ หัวข้อนะคะของวันนี้นะคะก็คือ ใครที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่บุญบารมีของคุณนะคะ ใครที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่บุญบารมีของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ แบมขออธิบายรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นดวงโดยกว้างมากๆ ใครจะเข้ามาฟังก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณทุกคนนะคะ รับเอาไปแต่พลังงานที่ดีๆตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ และแบมก็หวังว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายตามหน้าไพ่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนนะคะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และอยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับแบมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าใครที่จะเข้ามาเป็นรักแท้คู่บุญบารมีของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย พลังงานของคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นแบบไหนนะ อืม ความมั่นคงขึ้นมาเลยนะ โอเค พลังงานของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ อาอาจจะผ่านการหย่าร้างมาแล้ว อาจจะมีตำหนิเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสูงมากนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะ โอเค ว้าว เห็นไหม King of Pentacles นะคะ คนคนนี้เขามีความแบบว่า บุคลิกภาพที่เป็นผู้นำนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีฐานะที่มั่นคง งานเงินมั่นคงหมดแล้วนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ เป็นหัวหน้าก็ได้ เป็นผู้ที่แบบว่ามีลูกน้องหลายๆคน มีบริวารหลายๆคนนะคะ มีธุรกิจใหญ่โตเป็นของตนเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และก็ รูปร่างสันทัดนะคะ อาจจะไปทางแบบเจ้าเนื้อหน่อยๆ แบบอาเซียนะคะ ชอบแต่งตัวแต่งตัวดีอยู่ตลอดเวลา หน้าตาเขาอาจจะเป็นแบบว่า เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยยิ้มนะคะ อันนี้ถ้าเจอลักษณะนี้อย่าไปถือสาเขานะคะ เพราะว่านิสัยใจคอเขาเป็นอย่างนี้ เขาไม่ใช่คนหยิ่งหรืออะไรนะคะ อาจจะไม่ค่อยยิ้มแย้ม แต่ก็ไม่ถึงกับหน้าบึ้งตึงนะคะ บอกไว้ก่อน โกรธง่าย ขี้งอนนะคะ แต่เขาหายเร็วมาก และเขามีบุคลิกประจำตัวเขาก็คือมีรสนิยมสูงมากนะคะ เออ สูงกับทุกเรื่องนะ แบบใช้ของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะคะ คือคือโปรไฟล์เขานะคืออ่ะขอพูดตรงๆดีกว่า ถ้าลักษณะนี้นะ เป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ คนคนนี้ น้ำหอมเขาก็ขวดแพงๆทั้งนั้นนะคะ ชอบใช้น้ำหอม ใส่น้ำหอม เดินมาได้กลิ่นตั้งแต่เป็นกิโลกิโลอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ชอบความเป็นอยู่ที่สุขสบาย คนคนนี้นะ แล้วก็เป็นตัวแทนของเราเอ่อ ขอโทษนะคะ พูดผิด เป็นตัวแทนของพวก เอ่อ ราศีกัน พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุดินด้วยนะ หรือก็มีธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถ้าถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะ คนที่จะเป็นคู่บุญบารมีรักแท้ของคุณนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเข้ามาดู แฟนคุณผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะเป็นประเภทที่แบบว่า เป็นผู้หญิงที่ได้ดี อืม ที่ได้ดีเพราะผู้ชาย อ่า หรือสามารถทำมาหากินหาเงินได้ไม่แพ้ผู้ชาย อ่า คุณจะได้เมียเก่งเมียดีนะ อ่า หรือว่าแบบสูสีกับคุณเลยนะ ความสามารถนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อ่า แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่กล้าในเรื่องเงิน กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุน ชอบลงทุน ชอบเสี่ยง คือถ้าไม่ลงทุนจะได้กำไรเหรอ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคุณจะเจอผู้หญิงอย่างนี้ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูคุณก็จะเจอผู้ชายอย่างที่แบมได้พูดไปตั้งแต่ตอนแรก คือคนที่มาเจอกองเนี้ย ขอบอกเลยว่าคนที่มาเจอ Random นี่โชคดีมากๆ ขอให้คุณรับเอาพลังงานดีๆอย่างนี้ไว้นะ เพราะคุณจะได้แฟนที่เป็นแบบมหาเศรษฐีเลยนะ มั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะ แต่ขอบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยิ้มนะ เออ อย่าไปถือสาอะไรเขา เขาเป็นคนที่แบบหัวสูงรสนิยมสูง เพราะว่าฐานะการเงินเขามันพร้อมนะคะ มันก็ไม่แปลกอะไรที่คนเราจะชอบอย่างนั้นนะคะ อันนี้บอกเลยนะ แล้วก็นะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าเก่งในเรื่องการเงินการบัญชีนะคะ เรียนจบเกี่ยวกับการเงินการบัญชีอย่างเงี้ย เป็นเจ้าของธุรกิจเลยนะ บอกเลยเงินเขาอะนะคะ เอาเงินมาต่อเงินต่อเงินต่อทองอะได้เลยทำธุรกิจนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงมาก แม้แค่สองใบนี้ก็พูดซะยาวแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะมีพลังงานแบบไหนเข้ามาอีกนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ของคนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่บุญบารมีรักแท้ของคุณด้วยนะคะ ว้าว Nine of Swords นะคะ อืม คนคนนี้อาจจะใจร้อนนิดนึงนะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะขี้หึงขี้หวงนะคะ ทำอะไรคิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว พูดปุ๊บทำเลย พูดปุ๊บทำเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันว่าคนคนนี้ลักษณะเขาเป็นอย่างไรต่อนะคะ เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในตัวเองสูงนะคะ อัศวินถือดาบนะ และมีความกระตือรือร้นนะคะ เขายึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในสิ่งที่เขาทำอ่ะนะ เขาเป็นคนที่มีความ เขาเรียกอะไรนะ passion หลง passion ในตัวเองสูง อย่างนั้นนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าได้กล้าเสียนะ เขาเป็นคนที่กล้าทำทุกอย่าง กล้าท้าทายแม้กระทั่งโชคชะตานะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่อดทนต่อความยากลำบากได้ดีมากๆนะคะ บางครั้งก็แบบว่า เขาสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง โดยที่เขาไม่สนใจว่าเขาจะ ผลักใครตกลงไปนะคะ เพื่อเขาจะขึ้นอยู่ที่สูง อันนี้เป็นลักษณะของคนใน ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นกันทุกคนนะ เพราะว่าเป็นโดยรวมนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ บุคลิกลักษณะของเขานะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนแบบว่า ผมดำตาดำรูปร่างสูงเพรียวนะคะ สันทัดกำยำนะคะ หรือผู้หญิงอาจจะมี ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบว่าบอบบางหุ่นนางแบบนะคะ แต่จิตใจเนี่ยคือนักสู้มากๆนะคะ อืม อาจจะเป็น เอ่อ ราศีเมถุนตุลกุมนะคะ อืม ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ อืม ถ้าเป็นอาชีพนะ เขาจะชอบทำอาชีพแบบว่า ศิลปะ รักและชอบการศึกษานอกระบบไม่ได้อยู่ในกรอบนะคะ ชอบปฏิบัติ ชอบลงมือทำนะคะ เออ เป็นคนฉลาด เป็นคนทันคน ทันเล่ห์เหลี่ยมคน ไม่มีใครหลอกเขาได้ และเขาก็ไม่ เขาไม่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าด้วยนะ แต่เขาจะไม่ยอมคนแค่นั้นเอง คนคนนี้นะคะ อืม แค่สามใบนี้ก็รายละเอียดแน่นเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก ขยายความกันต่ออีก ว่าพลังงานของคนคนนี้เขาจะเป็นใครนะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ โอเค คุณอาจจะเจอเหมือนที่แบมพูดไป คุณอาจจะเจอคนที่เป็นม่ายหรือมีตำหนิ หรือเป็นคนที่มีความพร้อมในฐานะความร่ำรวยมากๆ และมีคนเข้าหาเยอะ มันจะต้องมีการต่อสู้ในการ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์หน่อยนิดนึงนะคะ หากเป็นคนไกลด้วยนี่ยิ่ง ยิ่งจะต้องอันนี้เลยนะ ยิ่งต้องแบบว่า โอเค คุณเจอคนในลักษณะที่คุณ list ไว้แล้วว่า เออ โอเค เขา perfect ตามที่เราอยากจะได้ที่เราต้องการนะคะ หรือเป็นคนที่คุณเห็นคุณคุ้นตาอยู่กันทุกวันนี้แหละนะ อ่า เขาจะได้เข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องสู้จะต้องอดทนกันหน่อยนะคะ ว่า ก่อนจะได้มาลงเอยกันก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนเขาอาจจะยังคาราคาซังนะอยู่กับคนเก่าๆของเขานะคะ หรือจะเป็นคนที่บ้างานมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ถ้ายิ่งเป็น King of Pentacles เนี่ยคือเรื่องเงินเรื่องงานมาก่อนความรัก แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการนะ เขาต้องการ เขาต้องการคนที่รักเขาจริงๆ ไม่ได้มองที่ว่าเขามีเงินเท่าไหร่นะคะ แต่เขาเขาเจอคนที่ถูกใจอย่างนั้นแล้วนะเขาก็จะทุ่มให้หมดชีวิตของเขาเลยนะคะอ่าแต่ความรักครั้งนี้มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันหน่อย เพราะว่าต่างกันมากๆนะคะอ่าความสัมพันธ์เนี้ยกว่าจะลงเอยได้ แบมขอบอกว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่มันไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณรักกันคุณมองข้ามเรื่องอย่างนั้นไปได้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่ามันจะใช้เวลาในการเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะดีนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะ ถึงมันจะเหนื่อยยากหน่อย ถึงอาจจะอยู่ไกลกันหน่อยนะคะ แต่มันสำเร็จ ความรักครั้งนี้มันสำเร็จนะ คุณจะได้เจอคนตามที่ไพ่บอกมาเนี่ยนะ แบมได้ยินแบมยังขนลุกเลยว่า เออทำไมแค่สามใบนี้ลักษณะของคนที่จะมาเป็นคู่บุญคู่บารมีรักแท้ของคุณเนี่ย มันดีขนาดนี้นะคะ ยังไงก็รับเอาพลังงานดีๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อ่ะ ขอดูพลังงานของเขาอีกสักสองใบ อืม เดท บางคนคุณจบกันไปแล้วนะ คุณจะได้มาเริ่มต้นใหม่กัน อ่า ทีนี้ขอเดี๋ยวขอขยายแบบ อ่า ขอขยายขยายแบบจุกๆเลยแล้วกันนะ สี่เหรียญ โอเค เดทกับสี่เหรียญออกมาแทน ออกมาแทนคำที่พูดว่าคนเก่าๆของคุณ คนที่คุณจบไปแล้วนะคะ คุณจะได้โคจรกลับมาเจอกันอีก คนที่เขายังกอดความรักครั้งนี้ไม่ไปไหนนะ หรืออาจจะเป็นคนคนนี้แหละ คุณฟังก่อนนะ อาจจะเป็นคนคนนี้แหละ คนเก่าๆของคุณนี่แหละ การกลับมาของเขาครั้งนี้ เขาอาจจะเพียบพร้อมมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนที่คุณแยกย้ายกันไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรหวือหวาเท่าตอนที่คุณกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เนี่ยการกลับมาครั้งนี้คือคุณจะพร้อมทั้งสองคน คุณจะพร้อมลงหลักปักฐานกัน คุณจะพร้อมอยู่ด้วยกันและคุณจะไม่มีอะไรขัดสนเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ความรักครั้งนี้นะ แบมขอพูดก่อนใครเลยนะคะว่าขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ทั้งหมด จากหัวข้อนี้นับจากวินาทีนี้และตลอดไปเลยนะคะ ในชีวิตของแบมนะ เราก็อยากจะเจอความรักที่ดีอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ คุณจะได้เจอคนในลักษณะอย่างนี้นะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปขยายความ Oracle กันต่อดีกว่า อืม เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง บางคนคุณจะไปเจอที่ไหนเจอหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ อืม บางคนถ้าคุณจะได้เจอเขานะคะ เอ่อ จักระที่หกของคุณจะเปิดนะ หรือ หรือทั้งสองคนแหละนะคะ หรือบางคนอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะคะ บางคนเขานะ เขา สี่สิบ ขึ้นไปแล้วก็ได้นะ หรือว่าคุณ สามสิบ กว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะอะไรอีกนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอก Angel of Balance อืม โอเค บางคนอายุ สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบ มาเจอกันไม่แปลกนะ สมัยนี้ สี่สิบ ก็ไม่มีใครชราหรือว่าแก่อะไรเลย ยังดูดีกันอยู่เลยนะคะ อืม Angel of Balance บอกว่า หากคุณได้เจอกับคนคนนี้แล้ว ชีวิตของคุณตอนนั้นนะ คือคุณจะแบบว่า คุณจะไม่ยึดติดกับอะไร คุณจะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยสูญเสียไป และทำให้คุณเสียใจนะคะ ชีวิตของคุณตอนนั้นเหมือนกับว่า เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากๆนะคะ แต่เขาจะเข้ามาตอนที่ใจคุณปล่อยวาง แล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นนะคะ หรือว่าจักระที่หกของคุณเปิดนะคะ หรือของเขาเปิดนะคะ ก็จะได้มาเจอกัน อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจักระที่หกคืออะไรนะคะ จักระที่หกนะคะ จะอยู่บริเวณหน้าผากนะคะ ควบคุมสติปัญญาความนึกคิดความเฉลียวฉลาดระบบประสาทของคุณได้นะคะ ใช่ตาที่สามไหมนะ อันนี้แบบไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยถ้าประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเขาไปขยายความกันต่อ โอ้ จักระที่สามของคุณจะเปิดด้วยนะ ในการที่คุณได้เจอใครคนหนึ่งนะคะ ว้าว Door to Spirit นะคะ ประตูแห่งจิตวิญญาณของคุณทั้งสองได้เปิดแล้วนะคะ ถ้าคุณได้เจอกัน บางคนได้เจอแล้วอ่ะนะ ถ้าดูจากตรงนี้บางคนได้เจอแล้วนะคะ แล้วก็อีก อีกในหนึ่งก็คืออีกคำหนึ่งก็คือว่าคนที่คุณเคยอยู่ด้วยกันน่ะ คนที่คุณเคยอาศัยอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วคุณเลิกละ เลิกลากันไปอ่ะ แตกแยกกันไป แตกหักกันไปนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณก็ยังอยู่ด้วยกัน หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้อยู่แบบเป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนที่อาศัยบ้านเดียวกัน หรือว่าห้องเดียวกัน หรือบางคนเลิกกันแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ก็มีนะคะ แต่ในที่นี้อีกกรณีหนึ่งคือว่าคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันน่ะ ในหมู่บ้านเดียวกันน่ะ อพาร์ตเมนต์เดียวกัน เช่าห้องอยู่แถวเดียวกัน บ้านอยู่แถวเดียวกัน อยู่ใกล้ๆซอยนี้ซอยนี้แค่นั้นเองนะคะ หรือประมาณว่าเห็นกันอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ใกล้กันจนแบบว่ามองข้ามกันแบบเห็นกันจนชินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนึงอยู่บล็อกนี้ คนนึงอยู่บล็อกนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย หรือว่าอยู่หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันอะ ตึกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อ ว้าว Happy Family นะคะ คุณเคยเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ บางคนนะสำหรับบางคนนะไม่ได้บอกว่าทุกคนทุกคู่นะคะ บางคนคุณคุณคุณคบกันแล้วอ่ะ คุณเลิกลากันไปแล้ว เนี่ยคุณจะได้วนกลับมาเจอกันนะคะ เนี่ยแหละเขาคือคู่บุญบารมีของคุณ และเป็นรักแท้ของคุณที่จะอยู่กับคุณจนแก่เฒ่า โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ Oracle ขยายความให้เรา ทีนี้เรามาดูกันต่อแนวโน้มล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากวันนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันต่อเลยนะ ว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ให้ได้เจอกันแล้วนะคะ คุณก็จะไม่เหงา อืม คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณมาหาคุณ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแบมขอเปิดก่อนนะ แล้วแบมค่อยขยายความไปทีหลังนะคะ หนึ่งเหรียญ The Temperance ห้าถ้วยนะคะ อ่ะ ห้าเหรียญ โอเค ชัดเจนกันกลับมาง้อขอคืนดี The Lover นะคะ คนที่เป็นคู่รักนะคะ คนที่เป็นคู่รักที่สวรรค์จัดให้นะคะ The Emperor นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้หยิบขึ้นมาเลย มาขยายความกัน ตอนนี้เราถามหาแนวโน้มความสัมพันธ์อยู่เนาะ ว่าถ้าเกิดว่าได้เจอกันแล้ว ตอนนี้ได้คบได้คุยกันแล้วจะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์นะคะ อ่า ขอทีละสามใบละกัน คุณก็จะไม่เหงาไม่เศร้าอีกต่อไปนะคะ คุณเคยเจ็บปวดเสียใจในความรักครั้งเก่ามานะคะ คนคนนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เพราะว่าเขาจริงจังและมั่นคงกับคุณนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรักเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลจนคุณคิดไม่ถึงนะคะ แต่จะเป็นในด้านที่ดีๆเท่านั้นนะคะ หรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานนะคะ ไปอยู่กับเขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ คุณอาจจะต้องย้ายหรือว่าทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางนะคะ เพื่อไปอยู่กับเขา และไพ่แห่งการแต่งงานนี่เกิดขึ้นมาไม่แน่นะ คุณอาจจะได้ย้ายจริงๆไปอยู่กับเขาที่บ้านเมืองเขาก็ได้ คนไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนานะ ต่างจังหวัดต่างถิ่นฐานได้หมดเลยนะคะ หรือหากเป็นกรณีเก่าๆนะคะ คนเก่าๆนะคะ เขาก็ยังจะตามง้อคุณนะคะ ขอให้คุณให้โอกาสเขานะคะ เพื่อกลับมาสานรักสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้ง เพราะมีไพ่ Happy Family เกิดขึ้น และไพ่สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นด้วยนะคะ The Emperor นะคะ คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชีวิตรักต้องพูดแบบนี้นะคะ ในการเจอคนนี้ ในการสานสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นความสุข เป็นความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณได้อย่างแน่นอน คุณจะไม่ขาดเหลืออะไรในความรักครั้งนี้เลย คุณจะเป็นคนที่แบบว่าเกิดมาแล้วคุณคือคุณโชคดีจริงๆที่ได้เจอบุคคลคนนี้นะคะ หรือจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ กลับมาเจอกันนะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขานะ เพราะพลังงานของความเป็นคนเก่าๆนะ มันมี มันมีตั้งแต่เดทเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ โอเค อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Oracle ได้ออกมาขยายความด้วยว่า ก็เป็นคนที่คุณเคยอยู่ด้วยกันอ่ะ คนที่คุณคบกันอ่ะนะ แล้วคุณก็เลิกลากันไป เนี่ย อาศัยอยู่ที่เดียวกัน อพาร์ตเมนต์เดียวกัน หรือตอนนี้ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ก็เป็นไปได้สำหรับบางคนนะ เนี่ย อืม เนี่ยแหละค่ะ คือแนวโน้มในความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ แบมขอวางไว้ตรงนี้นะ โอเค เรามาสรุปสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ เพราะว่าไพ่มันออกมาดีหมดเลย Energy ของคนคนนี้ก็โอ้โห perfect เลิศ <laughs> บอกเลยนะคะ ว้าว จบจบไปเดียวพอ Happy กเนชา ท่านพ่อคเนศนะคะ สวรรค์นะคะ ปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะ หรือท่านพ่อคเนศนะคะ ของลูกนะ ท่านได้ประทานคนคนนี้มาให้เรานะคะ หรือพระเจ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คนเคารพบูชาพระองค์ท่านนะคะ ท่านได้ประทานความรัก อันประเสริฐเนี่ยครั้งนี้มาให้กับคุณตรงตามหัวข้อเลยนะว่าใครที่จะเข้ามาเป็นคู่บุญบารมีของคุณ และเป็นรักแท้ให้กับคุณนะคะ นี่แหละคือสวรรค์จัดให้ จะไม่จัดให้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อ The Lover ก็ขึ้นมานี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และหนึ่งเหรียญนะคะ ก็ขึ้นมาอีกเพื่อตอกย้ำว่ารักครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้คุณจริงๆนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะ ดีใจจังที่ได้ทำหัวข้อแบบนี้ขึ้นมา แล้วไพ่ออกมาดีขนาดนี้นะคะ อ่า แบมขอรับทุกพลังงานดีๆนะคะ ตามหน้าไพ่ทุกคำทำนายดีๆทั้งหมดนี้เลยนะ นับจากวินาทีนี้ตลอดไปของชีวิตของแบมเลยนะคะ โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท่านพ่อคเนศนะคะ ท่านได้ประทานความรักที่สุขสมหวังครั้งนี้ให้กับแบมและทุกๆคนนะคะ โอ้ดีใจจังเลย ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Oracle อีกสำรับหนึ่งวันนี้ขอจุกๆไปเลยนะ ใช้หลายๆสำรับให้ละเอียดละเอียดไปเลยนะคะ Angel Romance คะ ท่านอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ จบค่ะ Wedding จบ จบเลยไม่ไม่ไม่ต่อแล้วไม่ขยายแล้วนะคะ โอ้ยท้ายสำรับเอาอีกสักใบแล้วกัน very soon อะ แบมสับไพ่นะคะแบมไม่ได้มาจับวางนะคะ ขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เออ ต่อหน้าครูบาอาจารย์ในการเปิดไพ่นี้แหละด้วยเลย สับนะคะ ไม่ได้จับวาง คุณจะได้แต่งงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามา ถ้าคุณให้โอกาสเขาและสานสัมพันธ์กันต่อไป เขาก็จะได้กลายเป็นคู่บุญบารมีรักแท้ของคุณ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าจนกว่าจะตายจากกันนะคะ และแต่งงานครองรักครองคู่ครองเรือน มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองด้วยกัน มีแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอน เพราะใบสุดท้ายปิดจบด้วย Happy Ganesha อะไรจะประเสริฐกว่าพรที่ท่านพ่อให้กับพวกเราล่ะคะ ใช่ไหมล่ะ อืม สาธุเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเลยค่ะ แบมขอรับเอาทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ในคำทำนายนี้ทั้งหมด นับจากวินาทีนี้และตลอดไปของชีวิตของแบมเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ โอ้ย ดีใจจังเลย ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ เออ แบมดีใจมากที่ได้ทำคลิปดีๆออกมา เป็นพลังงานบวกให้กับทุกคนนะคะ โอ้ย ดีใจอะ ไม่รู้จะพูดยังไง ดีใจจริงๆ จับขึ้นมาเวดดิ้งก็คือโอเค ชัดเจน ไม่ขยายความต่อ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่จะเข้ามาเป็นรักแท้และคู่บุญบารมีของคุณนะคะ ขออวยพรให้กับทุกคนที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ สุขสมหวังในความรักและประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านนะคะ นับจากวินาทีนี้และตลอดไปของชีวิตคุณเลยนะคะ และขอฝากหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับแบม ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในหัวข้อหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และขอบคุณมากๆค่ะ